ว้าว snow จริงๆด้วย Snow at Kyoto นี่เจ็ดโมงกว่านะเนี่ย ข้างนอกน่าจะหนาวมาก นี่บรรยากาศ นึกว่ามา gala dinner สวยงามกดสีสี่เหลี่ยมถึงแล้วค่ะ ที่ทางเดิน ขึ้น kiyomizu ไป อาชาอุ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อน อาชา ตามเลยค่ะ Yuki อาล่ะ ฮ่า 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 สต็อปกูป่ะ ฮ่า ฮ่า ถึงแล้วครับ ฮ่า เดี๋ยวก็ เดินขึ้น มีคนรอข้างบนแล้ว Hello เข้ามาแล้วค่ะ นี่นะคะนี่
มิโซะ คิโยะว่าอะไรนะ
ใส
เออคิโยะว่าใส มิสึว่าน้ำ เขียนปะ
กดสี่เหลี่ยมเดินไปเลย ข้ามเลยค่ะ ถึงแล้ววันนี้อากาศดี ขอบคุณค่ะจับมือ ว้าว ว้าวเข้ามาเลย ในมุมมหาชนนะครับ ว้าวเห็นเกียวโตทาวเวอร์ด้วยตรงนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องให้ป๊าออกก่อน
นี่ไง เกียวโตทาวเวอร์ เกียวโต City Zoo เมื่อกี้ เสือชีต้าหรือเปล่า
น่าจะเป็น leopard cat อันนี้เป็น leopard ดูเสือดาว
จิ้งจอกแด
เนี่ยเล็ก red fox กินทำไมอ่ะ
ง
นี่มันอาหารเม็ดหรืออาหารสดเนี่ย
แครอท แครอท ใช่
เจอ red fox แล้วค่ะ
สวัสดี จ้ะ เย้
เจอ red fox แล้วค่ะ
เคยเห็นเลยอ่ะ อ่านยังไม่ออกเลยลูก
อะไรอยู่
ทาเพอร์หรือทาเพีย
เหมือน
สมเสร็จเหรอ
เหมือนกวางผสมเออผสมสมเสร็จผสมอะไรไม่รู้
ตาสวยนะ
เราถ่ายรูปกันดีกว่า
ตัวใหญ่นะเนี่ย มาแล้ว ไปตรงนั้นแหละ เออ จะได้ไม่บังเขา สวยมาก
ทำไมลิลิทำไม
กอริลลาซัง
ล่าเขา
ให้มีตัวเล็กมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ลูกสาว มันหลายตัวมากเลยนะเนี่ย
น่าจะ น่าจะแม่ลูก
โอ้
<laughs>
ลื่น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  ดูขาเขาแข็งแรงมากเลยนะ
ไฮแลก
ตัวเขาขนพองใช่ไหม
ข้างหน้าก็มีตัวปึ๋ง สวัสดีจ้ะ อืม ช้างกินอะไรบ้าง แครอท แอปเปิ้ล นั่นอะไรไม้ไผ่เหรอ
น้ำหนักสามร้อยกรัมถึงหนึ่งกิโล
ฟาง ผัก มีอะไรคะ
ก้นมัน
โซซังนะอุนกิ
มาดูช้างใช่ไหมคะ ตัวอะไรคะยูริ
รอ อ่าไหนดูสาวๆหน่อยสิ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ยูนี่จัง ฮัลโหล
อุ้ย
ขี่เล่นอันนี้มาครับ นี่
ลำละสองร้อยหรือคนละสองร้อย
คนละ ก็ถ่ายลงมาก็เห็น
อยากเล่นนี้หรอเล่นกับ
รถไฟไหม ไปแล้ว โอ้ ไปแล้วไปแล้วเรือบุ้ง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 เอาหายไปไหนแล้ว เห็นไหมคนเยอะนิดนึงนะ ฮัลโหล นี่มาแวะพักเทงกาอิปิง ที่ซางโจค่ะ สาขาซางโจนี่ เทงกาอิปิง ที่หนึ่งใต้ล่าอ่า เฮ้